ขอสารภาพเลยว่าอยู่อเมริกามา แปด ปีเนี่ย ไม่เคยได้ยินชื่อร้าน Five Below มาก่อนเลยค่ะ แต่ล่าสุดในโซเชียลมีเดียของเรานะคะ มันขึ้นฟีดมาบอกว่ามีร้านมาเปิดสาขาใหม่ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านเรามากนะคะ เราก็เลยอยากจะมาดูนะอยากรู้ว่าเขาเนี่ยขายอะไรกันบ้าง จากการมาสัมผัสครั้งแรกนะคะ เราให้นิยามร้านนี้ว่าเป็น Dollar Tree แบบ Luxury ค่ะ ก็คือนางขายหลายสิ่งนะ แต่ขายในราคาย่อมเยาค่ะ ราคาอาจจะแพงกว่า Dollar Tree นิดหน่อยนะ แต่ก็ไม่แพงมาก ราคาทั่วไปเนี่ยก็ประมาณ ห้า เหรียญนะ แต่ก็จะมีบางอย่างที่แพงขึ้นมาหน่อยนะคะ อยู่ระหว่าง หกถึงสิบ เหรียญค่ะ อย่างพวก tech gadget ต่างๆนะคะ ราคาดีมากนะ คุณภาพก็ไม่ใช่ไก่กานะ อาจจะไม่ได้คุณภาพดีเวอร์วัง แต่มันก็ใช้งานได้นะคะ ไม่กี่ก๊อกเลย นี่ก็ไปถอย AirPods Case มาค่ะ ก็คือคุณภาพใช้ได้เลยแหละ แต่จะบอกว่านางขายหลายอย่างเลยนะคะ อุปกรณ์เครื่องเขียนเอยของเล่นต่างๆเลยนะคะ มีให้เลือกเยอะมาก เหมาะกับครอบครัวที่มีเด็กมีสัตว์เลี้ยงนะคะ แบบซื้อของไปให้น้องอะไรอย่างเงี้ย จากที่จับจับๆดูก็คุณภาพไม่ได้แย่เลยนะ พวกอุปกรณ์ออกกำลังกายอย่างนี้ก็มีขายค่ะ ราคา ห้า เหรียญหกเหรียญนี้ เอาจริง ๆ ราคามันถูกจนสงสัยนะว่ามันใช้งานได้จริงๆใช่ไหมนอกจากนี้ก็มีพวกสินค้าเสื้อผ้าชุดนอนต่างๆนะคะ ก็คือถูกใจสายช็อปงบจำกัดแน่นอนค่ะ แล้วนางก็มีโซนเครื่องสำอางด้วยค่ะ น้องๆ หนูๆวัยรุ่นวัยนักเรียนอย่างเงี้ยก็น่าจะชอบกันนะคะเพราะมีของกระจุกกระจิให้เลือกสรรเยอะมาก และในร้านก็คือจัดโซนไว้ดีมากค่ะ หาของง่ายช็อปเพลินแน่นอน ซึ่งเจ้า Five Below เนี่ยนะคะ มีมากกว่า พันเก้าร้อย สาขาใน สี่สิบหก รัฐทั่วอเมริกาเลยนะ ถ้าอยากซื้อของงบประหยัดก็ลองไปแวะดูนะ